สวัสดีค่ะพี่ๆ มาดูหนุมานออกศึกกันนะคะวันนี้ หนุมานออกศึกตัวนี้เป็นหนุมาน ออกศึกที่นำเข้าจากอินโดนะคะ หนุมานหรือว่าบอนสีที่นำเข้าจากอินโดเนี่ย เขาจะมาเป็นหัวนะคะ เพราะว่าเขานำหัวไปจากเมืองไทยแล้วก็ไปปลูกที่บ้านของเขานะคะ พอโตขยายพันธุ์ได้เยอะๆเขาก็นำเข้ากลับมาที่ไทยอีก เพราะฉะนั้นนะคะ บอนสีที่นำมาจากอินโดเนี่ยก็ไทยแท้นั่นแหละค่ะนะคะก็คือไทย 80% อีก 20% ก็เป็นนอก เพราะว่าเขาไปเรียนเมืองนอกมา <laughs> ลวดลายของเขานะคะ สวยสวยมากๆ อยู่ที่การเลี้ยงดูหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ เพราะว่า หนูมีอยู่6ต้นนะคะ6ต้นนี่คือหัวพร้อมขยายแล้วนะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักได้เลย หนูขายในราคา 1,590 บาทรวมส่งนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือถ้าใครทักเร็วก็คือได้เร็วนะคะ แต่ละต้นนี่คือมีหน่อแล้วนะคะต้นนี้คือมีหน่อแล้วมี1 2 3ตัวนี้มี4หน่อแล้วนะคะ ตัวนี้มี4หน่อแล้วนะ ส่วนลวดลายของเขานะคะ ต้นนี้จะเป็นสีชมพู อีกต้นหนึ่งก็จะสีชมพูแล้วก็มีหน่อแล้วนะคะ นี่ลวดลายของเขาก็จะไม่แทบจะไม่เหมือนกันเลยค่ะสักต้น ก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็คือมีหน่อแล้วนะคะ มีหน่อแล้วหัวพร้อมขยาย พอเขาโตขึ้นนะคะลวดลายของเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกนะ ลวดลายของเขานะคะ นี่นะคะต้นนี้ยังไม่มีหน่อแต่ หัวใหญ่มากนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ลวดลายของเขาจะไม่เหมือนกันเสน่ห์ของเขาคืออยู่ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นไทยแท้ไหมเพราะว่าหนูซื้อมา หนูได้มาในนามหนุมานออกศึกของไทยแท้นะคะ ก็ราคาจะอยู่ที่ 2,500 บาทหัวใหญ่นะคะหัวใหญ่มากแล้วก็คือพร้อมขยายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ หนูปล่อยในราคาที่หนูรับมานะคะ อันนี้ นะคะ พี่ๆเลือกเอาเลย แคปแล้วก็ทักแชทมาได้เลยทักเพจ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ๆขา นี่สวยมากนะคะ ส่วนบอนสีในสวนหนูนะคะตัวนี้เป็น ครับ หลวงราชเสน่หานำเข้าเหมือนกันนะคะ ราคา999 บาทนะคะตัวนี้ นี่นะคะ สวยมากนะคะพี่ๆสนใจทักเพจได้เลยนะคะ หนุมานออกศึกตัวนี้ไทยน่าจะไทยแท้นะคะ เพราะว่าเขาคนที่ให้มาเนี่ยที่ส่งต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าไทยแท้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อพระรามนะคะตัวนี้ ชื่อพระรามหัวใหญ่พร้อมขยายนะคะ อันนี้ชายชนค่ะ ขุมทองค่ะ ขุมทองต้นนี้ก็ปล่อยนะคะพี่ๆในราคา 3,300 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเงากวนอูนะคะ แล้วก็มีพรหมฤาษีนะคะ พรหมฤาษีก้านแดงหัวใหญ่ปล่อยในราคา 2,500 บาทนะคะ แล้วก็มีฮองเฮาต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้หนู ไม่รู้ว่า พี่ๆมารับเองได้ไหมนะคะ เพราะว่าส่งเนี่ยมันต้อง นิ่มมากๆเลยค่ะ มันสวยมากนะคะ กอใหญ่มากค่ะ นี่ ถ้าใครรับได้ 5,500 บาท ถ้าใครรับได้ก็ มารับเองที่บ้านได้เลยแล้วก็